เริ่มเกลียดอย่างคนนี้นะ
อุ้ย น่ารำคาญ
เออ
ไม่ใช่ไอ้นี่นะอย่าคนนี้เนี่ย หยอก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 
เออ เอาเอา
คุณครับ
ยุงเยอะเหลือเกินที่วัดโบสถ์เนี่ย
คุณครับ คุณครับ
ยุงเยอะ
ชิบหายคนไม่ใช่ยุง
คุณ
แม่
อารมณ์ยังไม่ดีอยู่
นั่น
คุณ
ฮะ
โอ้โห ว้าว
โอ้โห โอ้โห
ว้าว
จุกรู
นั่นแน่
ทำเหมือน
จุกรู
ทำเหมือนอึ่งอ่างจะกินแมลงอ่ะ
ว้าย มึงก็พูดเกินเบิร์ด
อ่ะไม่ใช่เหรอ
เออว่าซะเสียหายหมด
นี่ใช่น้องสาวของมินตาหรือเปล่า
ใช่
ผมเป็นเพื่อนของมินตาครับมีชื่อว่าอังสุมา
ไอ้สมา เขินสิบหายเลย อายว่ะ
เอออายอาย
เราเป็นผู้หญิงนะเนาะ
เออลูกผู้หญิงต้องอายไง
เดี๋ยวไปคว้าข้อมือมาคุยกันตรงนี้ดีกว่า
เออเออเออ
อายว่ะ
เออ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 เฮ้ย โอ้โหอีเวนขวาไม่ดูด้วย
อ่ะ ข้อมือคว้าข้อมือ
มันข้อมือมันที่ไหนแล้วนะ
อ่ะไม่ใช่ข้อมือไงแล้วอะไรเอ้า
ข้อเหวียงมัน
ว้า ตายเขาเรียกข้อเหวี่ยงไง
เออ
อุ้ยถ้ากูรู้เป็นข้อเหวี่ยงนะมึงอะ มาตรงนี้ฮะนี่จะกลัวจะจังข้อเหวี่ยงมัน รีบส่งข้อมือเลย นี่อังสุมาค่ะ
ว่ายังไงจ๊ะ
พูดกันง่ายๆบอกกันซื่อๆเลย
โอ้โห
คือว่าฉันเนี่ยอยากได้อังสุมาเนี่ยมาเป็นผอสระอัวผัวฉันหน่อย
โอ้โห เอางี้นะ
เฮ้อ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันบอกเธอตามตรงก็แล้วกัน
ทำไมอ่ะ
ฉันเนี่ยรักเธอได้แค่น้องสาวเท่านั้นแหละ
น้องสาว
ก็ใช่นะสิ
ไม่เอาอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้ โอ้กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
ไม่เอา ทะลึ่งแล้วก็จะว่ากูปากเหม็นเนี่ยกูแค่ไปกินเหล้าป่าเหล้าขาวเหล้าแดงมาเนี่ยผสมกันเนี่ย
ทำไมอ่ะ มึงไม่ได้แดกแต่เหล้าป่าเหล้าขาวไง
ทำไม
อยู่ข้างหลังมึงแดกส้มตำปลาร้าด้วย ชิบหายกลิ่นปลาร้ากบโลเกหมด
จะรักหรือไม่รัก
ไม่รัก
ไม่รักแน่ใช่ไหม
ไม่รัก
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
โอ้โห
โอ้โห
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
นั่น นั่น
โอ้โห
เสียงเอวมันลั่น เสียงดังดังปัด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 
ถอยไปเลย จะถอยหรือไม่ถอย
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
ไม่ถอย
เอวลั่น
โอ้โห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 ปัดด้วยปัดปัดปัดเข้าให้เฮ้ยปัดปัดปัด
เอวลั่น
แม่วิระยำ ระยำจะแท้ ขนาดโดนขนาดนี้
อังสุมา
อยู่ทางโน้น รอท่านหลงทิศไปแล้ว
อุ้ย ดูสินะ ตบตะปาก กูเห็นอะไรแวบๆวะ
เฮ้ยใครวะ
ใครคะ
ให้ใครให้ใคร
คนสวย
อ๋อ
อ้า
เฮ้ยเด็กเด็กชิบหายล้มใจเด็กนะมึง
แม่
นั่นน่ะได้
กระโดดไม่ห่วงข้อขาตัวเองเลยนะ
ชิบหายไม่ห่วงเขาขา
กูเห็นตังค์ไม่ค่อยได้แล้วขาเขอไว้ทีหลัง ยี่สิบ เอาอย่าดังอย่าดังให้ยี่สิบบอกอย่าดังไม่ดังไม่ดังยี่สิบอะ ค่ะค่ะ
เขาคุยกันหรือเขาทะเลาะกันนะ
เขาเริ่มเริ่มกูเริ่มจะไม่เข้าใจแล้วเนี่ย
โอ้ยขอบคุณนะคะ
โอ้โห
สู้จ้า เราขายเยอะอ๋อค่ะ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 ขอบคุณนะคะ
กราบขอบคุณนะครับ
อุ้ยมีตรงไหนอีกไหมเอ้า
มีรางวัลน้ำใจนะครับ
ไหนๆก็ลงมาแล้วเนี่ย
ให้กับโอบะนะครับ
อุ้ยกูว่าอีกหน่อยกูต้องเดินอย่างนี้แล้วเนี่ยโดดบ่อยๆเนี่ย
ขอบคุณนะครับมีรางวัลน้ำใจให้กับศิลปินนะครับให้กับโอบะขอบใจนะครับที่ไม่ให้ผม
มึงพูดเหมือนตัดพ้ออะไรสักอย่างเนี่ย
ไม่รู้ว่ามึงกับกูเนี่ยหน้าตาไม่ไปเตะกระเป๋าตังค์ใครมั้งหรอวะ
โอ้โห
เอาไง
อันนี้เมาหรือเบาหวานขึ้น
เดี๋ยวกูตีปากเลย
เนี่ย
จะบ้าไง
ชิบหายเบาหวานที่ไหนเล่า
ทำไมอ่ะ
ไต
จะรักไม่รัก
ไม่รัก
ไม่รักแน่ใช่ไหม
ไม่รัก
อย่าหอบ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  เนี่ยเขาหลังมึงอย่าหอบสิ
น้าท้องน้อยน้องแห่ง
โอ้โหมีนาด้วย
โอ้โห
อยากให้อายเข้ามาซอยน้อ
มีนาซะด้วย
ท่านเนี่ย
งอยากให้ลองปล่อยน้ำในนาน้องแน่
โอ้โหนามึงเนาะ
เฮ้ อายอายจ้า
เฮ้ย
ขยับเข้ามาเอาน้ำใส่หน้าให้แน่
ถอยไป
อายอายจ้าคำแท้หน้าน้องคือยายคักแท้ ยาทองหน่อยๆยังขาดคนดูแล อยากอาสาเป็นคนแท้แค่
โอ้โหไอ้นั่นก็เคิมไปก็มันแล้วนะ
เอาน้ำใส่แน่เอาน้ำใส่หน้าให้แน่เอา
จะบ้าไง
ไปหนามใส่แท้แอะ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 ไปหนามใส่น้าน้องแน่
น้ำใส่แท้ก็เรียกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปน้ำใส่หน้าน้องแน่ อายอายจ้าขยับเข้ามาเอาน้ำใส่หน้าให้แน่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลงแป๊บ
อายอายจ้าท่าน เอาเฮ้ย ทำอะไรกันนะ เฮ้ย ทำไมกันนะ โอ้ยข้างบนก็หอบกันไปเถอะเฮ้ย เฮ้ยเอา
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยถอยไปเลย หอบไปแล้ว
เฮ้ย เขาทำอะไรกันนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยกูโดนลักพาตัว
ไม่รู้ รูปร่างอย่างมึงไม่น่าโดนใครลักพาตัวเนี่ย
ทำไรยี่สิบอย่าดัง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 ยี่สิบ ไม่ดังไม่ดังไม่ดังให้ยี่สิบโอเคโอเคไม่ดังไม่ดัง
เนี่ย
ยี่สิบนะยี่สิบ
เนี่ยชิบหายมึงยับจริงเลยเนี่ย
จะรักไม่รักกันอะ
ไม่รัก
เฮ้ยพูดดีกันแล้วนะ
ก็ไม่รักไง
พูดร้ายกันแล้วนะ
ไม่รัก
ถ้าไม่รักกันแล้วจะตี
ปั๊บ
ตีปั๊มได้เสียเหมือนกัน
ปีนะไก่
อ่ะใช้ด้วยกันไม่ได้นะ
ไม่ได้
อ่ะไม่ได้แล้วกอก่อน
เออมึงทำไมอะ
กอ
โอ้โหโคตร
เอาใหม่
โคตรบ้านนอกเลย
โบราณเลย
เรียกกอเขาเรียกรีเพย์
อ๋อรีเพย์ไงโอ้กูก็เป็นลิเกโบราณอะ
เออ ชิบหายเรียกไม่ได้เรียกกอ
ถ้าไม่รักแล้วจะปั๊ม ถ้าไม่กลัวไอ้นี่ชักกันให้มันรู้ไป
ถอยไป
ฮะเนี่ย
จะเอามาเป็นผัวกันเสียให้ได้ ในคืนนี้
ถอยไปไหนเลย
เฮ้เฮ้เฮ้ ว้าว
ถอยไปไหนนะ
แม่พระเอกเซ็ตมันว่างานเนี้ยที่หมายนางเอกออกดึก สงสัยจะเสร็จนางโกงว่ะ
ถอยไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะเอาพระเอกไปไหนเวนเผลอไม่ได้เลยมึงเนี่ย เออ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  เฮ้ยโอ้โห โอ้โหอีเวน อ่าอ่าไปเลิกสุ่มสี่สุ่มห้า เดี๋ยวเจอข้อเหวี่ยงมันกับพระเอกไม่เหมาะแล้วมึงอะมึงมันต้องก็กูนี่ มา เออมามามึงมา มาชิบหายมามึงมา มึงมา แม่เซ็ตฉันงานเนี้ย แม่งโดดหลบกูเอง ลอกขอบเตียงเต็มๆเลยกู แม่งเสียศูนย์ไปแล้ว เฮ้ เชิญต่อไปนะครับจาก